ผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านทุกท่านครับผมอยู่ AT cover นะผมจะมาสอนไม่ใช่สอนเที่ยแล้วทำไมทุกคลิปต้องพูดว่าสอนวะวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ว่าชื่อช่วยดูแล้วกัน เกมนี้แหละครับฟู นะผมนะ ก็เป็นเกมที่น่าจะ ดีนะและช่วงนี้ผมก็ติดเกมด้วยนะผมนะเราจะมาสุ่มหาดิโอนะในงบที่ผมมีนะ ประมาณ50,000นะครับผม ผมจะสุ่มหาดิโอด้วยเงิน50,000อ่ะ ถ้าไม่ได้ดิโอก็เกลือสัตว์ นะครับผมนะ ก็ นั่นแหละมันก็สุ่มดีรอยเชี่ยอะไรล่ะ นะครับผมนะ โอเคนะเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะ เดี๋ยวจะสุ่มแบบเอางี้นะผมจะขออนุญาตปรับเป็นคูณ2นะทำให้คลิปมันเร็วขึ้นนะเพราะถ้ากูไม่ตัดแม่งประมาณ3 ชั่วโมงนะมาเอามา restart กันดีกว่าไป จริงไหมเอาจริงไหมคนดูคือตอนเนี้ยผมสุ่มไป20,000กว่าบาทแล้วเว้ยคือ นี่คือสิ่งที่กูได้ ไอ้เหี้ย ด่าพ่อด่าแม่มึงดิ นะครับผม ก็ ต่อดีรออะไรอ่ะก็ลุยต่อเลยครับเข้าใจละผมจะสุ่มอีกแค่10,000เดียวนะผมถ้าตังค์ผมเหลือแค่20,000เนี่ยคือผมจะพอละ คือกูสุ่มกูไม่สุ่มต่อละไอ้เหี้ยเกลือนะครับผมก็ผมจะสุ่มแค่10,000บาทนะโอเคเดี๋ยวเรากูดูกันว่าเราจะได้ดีโอหรือเปล่าไปดูกัน <coughs> นะ ก็ทุกคนก็ดูเงินผมเอาแล้วกันนะครับว่าเงินผมมีเท่าไหร่นะครับ แล้วการสุ่มครั้งสุดท้ายก็เป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายจริงๆถ้าสุ่มรอบนี้กูไม่ได้กูก็ไม่สุ่มอีกแล้วนะครับผมนะ ซุปมันเกลืออะไรขนาดนี้นะผมก็ไม่เข้าใจนะ มา ครั้งสุดท้ายละไป เปลี่ยง
ด้วย วิ่งเอไปคนดูคนอื่นจะได้ไม่โดนเฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
นะครับ ก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะ โอ้ก็คือกูเกลือแล้วแหละนะครับผมนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้กูด้วย แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมให้ถึง 900 subscribe นะครับผมแล้วก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรต่อแล้วนะครับผม ฝากคนที่ไม่กดไลค์อ่ะ คนไม่กดไลค์แม่งโคตรเกย์เลยแบบโทษที